เบื้องหลังแสงสีเสียงที่แบบโอ้โหอลังการของหมอลำเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแค่การแสดงทางวัฒนธรรมที่สวยงามอย่างเดียวนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือเครื่องจักรทางเศรษฐกิจขนาดมหึมาเลย ที่ขับเคลื่อนชีวิตคนเป็นแสนๆ วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังม่านของอุตสาหกรรมหมอลำกันค่ะ ภาพความยิ่งใหญ่อลังการที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่งานเทศกาลที่แบบนานๆจัดทีนะ แต่นี่คือภาพที่เกิดขึ้นแทบจะทุกคืนเลยครับ ตลอดช่วงฤดูการแสดง ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าอุตสาหกรรมวัฒนธรรมนี้มันใหญ่และมันทำงานกันเข้มข้นขนาดไหน ครับ จากภาพความสวยงามเบื้องหน้า ทีนี้เราจะลองไปสำรวจความจริงที่อยู่เบื้องหลังกันดูบ้าง ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ม่านเวทีแห่งนี้ มันสามารถเปิดการแสดงได้ทุกคืน โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเริ่มกันที่ภาพความยิ่งใหญ่หน้าเวทีกันก่อนเลย เพื่อให้เห็นภาพตรงอันว่าสเกลของการแสดงหมอลำในยุคนี้เนี่ย มันอลังการและก็ทรงพลังมากแค่ไหนครับ และ production ระดับนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่คณะเดียวนะครับ โอ้โห มีเป็น 10 10 คณะเลย แต่ละคณะก็มีเอกลักษณ์ มีแฟนคลับของตัวเอง อย่างข้อมูลที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ก็มาจาก 10 คณะหลักๆ ที่เขาแข่งขันกันสร้างสรรค์ผลงานกันอย่างเข้มข้นเลยแหละครับ เอาล่ะครับ พอเห็นภาพความยิ่งใหญ่กันแล้ว ทีนี้เราจะขยับจากภาพความสวยงามมาสู่หัวใจของเรื่องนี้กัน นั่นก็คือข้อมูลเชิงตัวเลขที่มันน่าทึ่งมากๆ ซึ่งจะทำให้เราเห็นเลยว่า ภายใต้การแสดงที่ดูสนุกสนานเนี่ย จริง ๆ แล้วหมอลำเป็นอุตสาหกรรม ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและตารางงานที่เข้มข้นสุด ๆ ไปเลย 95%ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา นี่คือเปอร์เซ็นต์ของวันที่คณะหมอลำระดับท็อปๆเนี่ยเขาทำงานกันใน 1 เดือนครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด โดยเฉลี่ยแล้วมีคิวงานแสดงสูงถึง 26-31 วันต่อเดือน คือแทบจะไม่ได้หยุดเลย ตารางงานที่มันอัดแน่นขนาดนี้ แล้วบ่อยครั้งก็คือการเดินทางข้ามจังหวัดแบบคืนต่อคืนเลยนะ มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า นี่ไม่ใช่งานอดิเรกเล่น ๆ แต่คือระบบการจ้างงานแบบเต็มเวลาที่จริงจังมากๆ และก็เป็นแหล่งรายได้หลักของผู้คนหลายร้อยชีวิตในแต่ละคณะเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องสถานที่กันบ้าง อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ดูจากชาร์ตสิครับ จะเห็นว่าการแสดงส่วนใหญ่เนี่ยจัดขึ้นในพื้นที่ของชุมชนจริง ๆ เลย ทั้งวัด งานบุญหรือว่าลานหมู่บ้าน สีม่วงกับสีฟ้ารวมกันนี่ก็ปาเข้าไปกว่า 75 เซนแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าหมอลำเนี่ยมันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานทางวัฒนธรรม ที่ฝังลึกอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนจริง ๆ แล้วปรากฏการณ์นี้มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภาคอีสานอย่างเดียวนะครับ แต่ยังขยายตัวไปตามการเคลื่อนย้ายของแรงงาน ไปยังศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอย่างจังหวัดปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกด้วย มันทำหน้าที่เชื่อมโยงหัวใจทางวัฒนธรรมของประเทศ เข้ากับแหล่งงานอย่างทรงพลังมากๆ เลยครับ พอเห็นตัวเลขกันไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราจะเจาะให้ลึกลงไปอีก เพื่อไปดูพลังที่ขับเคลื่อนตัวเลขพวกนั้นกันดีกว่า นั่นก็คือพลังชีวิตของผู้คน วัฒนธรรมองค์กร และความเป็นมืออาชีพ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านเวทีนั่นเองครับ สองภาพนี้คือคอนทราสต์ที่ชัดเจนมาก ด้านหนึ่งคือความสวยงาม สมบูรณ์แบบบนเวทีที่สว่างไสว แต่อีกด้านหนึ่ง โอ้โห คือโลกแห่งความเป็นจริงหลังเวทีเลยครับ ทั้งรถบรรทุก ทั้งนั่งร้าน นี่แหละคือภาพสะท้อนของความทุ่มเทและระบบการทำงานที่หนักหน่วง เพื่อสร้างโชว์ที่สมบูรณ์แบบออกมาในทุกๆ คืน เพราะฉะนั้นนะ หัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์อย่างเดียวเลย แต่มันคือความเป็นมืออาชีพของทีมงานทุกคนครับ ตั้งแต่ศิลปิน นักเต้น ไปจนถึงทีมเทคนิคที่ทำงานประสานกันเป็นระบบ นี่แหละคือเครื่องจักรสำคัญที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้อยู่ สรุปง่ายๆ เลยนะครับ จุดแข็งของหมอลำที่ทำให้มันไปต่อได้เนี่ย มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ 1 คือความเป็นมืออาชีพ 2 คือการเป็นพื้นที่ของคนทุกวัยที่เชื่อมครอบครัวและชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน และ 3 ก็คือการเป็นวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ถึงจะแข็งแกร่งแค่ไหน ระบบนี้มันก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่ครับ มันทำงานภายใต้แรงกดดันมหาศาล และก็ต้องเจอกับความท้าทายสำคัญๆ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในการติดตั้งเวทีขนาดใหญ่ และการขาดระบบสนับสนุน กับสวัสดิการที่เป็นทางการสำหรับทีมงานที่ทำงานหนักกันมาตลอดทั้งปี โอเค เมื่อเรารู้ทั้งจุดแข็งแล้วก็ความท้าทายแล้ว ส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันที่พิมพ์เขียวสำหรับอนาคตกันครับ ว่ามีวิสัยทัศน์ แล้วก็ยุทธศาสตร์อะไรบ้าง ที่ถูกเสนอขึ้นมา เพื่อจะยกระดับอุตสาหกรรมนี้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคง นี่คือยุทธศาสตร์ 4 เสาหลักที่ชัดเจนมากครับ เริ่มจากใช้หมอลำเป็นห้องทดลองมีชีวิตเพื่อทดลองนโยบายต่างๆ ส่งเสริมสุขภาวะทางวัฒนธรรมผ่านการแสดง ยกระดับมาตรฐานความยั่งยืนทั้งความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการต่อยอดสู่ซอฟต์พาวเวอร์และเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้หมอลำเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ประคองตัวให้อยู่รอดไปวันๆ และนี่คือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยครับ สิ่งที่หมอลำต้องการอาจจะไม่ใช่เงินช่วยเหลือหรือความสงสาร แต่คือการสนับสนุนเชิงนโยบายที่มันชาญฉลาด และตั้งอยู่บนข้อมูลและความเข้าใจในโลกความเป็นจริงของพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมา หมอลำได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความบันเทิง แต่มันคือพลังขับเคลื่อนทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมของจริง และพร้อมอย่างยิ่งที่จะเป็นกลไกสำคัญในเศรษฐกิจวัฒนธรรมที่ยั่งยืนของประเทศไทยในอนาคต ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะอนุรักษ์หมอลำยังไง แต่คือเราจะมองข้ามภาพจำเดิมๆ แล้วปลดล็อกศักยภาพของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นี้ ให้มันไปได้ไกลกว่าเดิมได้ยังไง นี่คือสิ่งที่น่าขบคิดกันต่อไปครับ